สวัสดีครับ พบกับ BKK Motorcycle Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ BKK ก็มานำเสนอสาระความรู้แล้วก็ Product ใหม่ๆ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมกันนะครับ ครับสำหรับปีนี้นะครับก็เป็นปีพิเศษของ BMW Motorrad ที่ถือกำเนิดมาครบ100 ปีแล้วนะครับ BMW Motorrad ถือกำเนิดมาขึ้นในปี 1923 นะครับ และปีนี้ BM Motorrad เองก็มีคอลเลกชันพิเศษมาให้ผู้ขับขี่ที่ชื่นชอบในมอเตอร์ไซค์ BMW ได้สะสมกันนะครับ ซึ่งคันที่อยู่ข้างหลังผมนี้นะครับ คือ R9T รุ่นฉลองครบรอบ 100 ปีของ BMW Motorrad นะครับ สำหรับรถโมเดลนี้นะครับ ได้มีการผลิตขึ้นในจำนวน 1,923 คันเพียงเท่านั้น และทางประเทศไทยนะครับได้นำเข้ามาเพียง 14 คัน สำหรับคันที่อยู่ตรงหน้าท่านในคลิปนี้นะครับ คันนี้เป็น 1 ใน 14 คันของประเทศไทย และมีผู้ครอบครองเรียบร้อยแล้ว สำหรับคันที่อยู่ตรงหน้าทุกท่านนะครับ คันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่ามีความพิเศษบนตัวรถอะไรบ้างที่แตกต่างจากรุ่น R9T นะครับสำหรับคันนี้นะครับได้มีการ ประดับด้วยของแต่งออปชั่น 719 นะครับ แล้วก็สีพิเศษบนตัวรถ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า 719 อยู่ตรงไหนบนตัวรถบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ เราจะเห็นว่าบริเวณ handlebar นะครับ จะมีมือเบรกมือคลัตช์นะครับ ฝาปิดกระปุกน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์นะครับ ที่ใส่ 719 มาให้เลย แม้ว่าตัวกระจกเองที่ใส่มาปลายแฮนด์ก็จะมีคำว่า 719 เช่นเดียวกัน นะครับ บริเวณส่วนของถังน้ำมันมีการเพ้นด้วยพู่กันนะครับด้วยมือ แล้วก็ มีสีโครเมียมพร้อมกับตัดสีดำบนตัวรถนะครับ ด้านข้างถังน้ำมันยังมีแผ่นกันลื่นให้มาด้วยนะครับ บริเวณท่อแรมแอร์ของ R9T คันนี้ได้มีการพ่นสีดำมาเพิ่มความดุดันแล้วก็ขรึมมากขึ้นนะครับ ฝาวาล์วซ้ายขวา แล้วก็ฝาครอบสายพานหน้าเครื่องนะครับ ก็ให้ออปชั่น 719 มาด้วยเช่นเดียวกันนะฮะใกล้ๆกันกับสายพานครับ BM ไม่ทิ้งรายละเอียดนะฮะ ยังให้การเพ้น บนบังโคลนหน้ามาด้วย นะครับเรียกเก็บรายละเอียดทุกขั้นตอนเลยคันนี้พิเศษมากๆนะครับ ถัดไปในส่วนของ พักเท้าของผู้ขับขี่นะครับ ให้เป็นออปชั่น 719 มาทั้งซ้ายและก็ขวา ขาเบรกและขาเกียร์ก็ให้เป็นออปชั่น 719 มาเช่นเดียวกัน พักเท้าคนซ้อน นะครับ ก็เป็นออปชั่น 719 เหมือนกันทั้งซ้ายและขวา ครับ สำหรับคันนี้พิเศษด้วยตัวฝาครอบท้ายหรือคนไทยเราเรียกว่าตูดมดนั่นเองนะครับเป็นสีโครเมียมแล้วก็พ่นสีดำแล้วก็ตัดด้วยเส้นสีขาว เส้นสีขาวของ BMW นะครับคันนี้เราใช้พู่กัน paint ด้วยมือทุกคันนะครับใครที่สังเกตนะฮะเวลามาดูรถตัวจริงใกล้ๆจะสังเกตว่าเส้นพู่กันของรถแต่ละคันมันจะมีลายเส้นที่มีความไม่เท่ากันอยู่เล็กน้อยนั่นหมายถึงว่างาน handmade ของ BMW จริงๆ บน plate บนถังน้ำมันนะครับจะมีคำว่าฉลองครบรอบ100 ปีนะครับและจะมีการเขียนคำว่า 1/1923 นั่นหมายถึงว่ารถคันนี้นะครับเป็น1ใน 1,923 คันทั่วโลก ก็เป็นที่น่าภาคภูมิใจนะครับสำหรับใครที่ได้ครอบครองรถพิเศษรุ่นนี้ ก็คิดว่า R9T 100 ปีคันนี้นะครับเป็นที่ถูกใจของคนที่ชอบรถ Heritage หลาย ๆ ท่านเลยนะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้ครอบครองรถรุ่นนี้ด้วยและ100 ปียังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ติดตามข่าวสาร BM นะครับโปรดติดตาม BKK Motorcycle Channel เดี๋ยวเราจะมาอัปเดต product ต่อไปว่า BM Motorrad นะครับมีรุ่น100 ปีอะไรเป็นรุ่นถัดไปติดตามชมที่นี่ที่เดียวครับ ขอบคุณมากครับ